ลุงเอาจานมันมากินหน่อยลุง
ปีใหม่ด้วยปีใหม่ด้วยอันตราย
เต่าพาชิมพาแซ่บพี่ตุ้ย กาแฟขนมปัง คุณเต่าบอกว่าพี่มาดามนะคะ แล้วก็ทักทายน้องพันธุ์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีพี่เต่าครับ คุณเต่าเรานี่แหละ เต่าพาชิมหนุ่มรูปหล่อแล้วนั่นแหละ
พี่ธนิดา กาแฟหนึ่งถ้วยครับ อ่า พี่เขาเข้ามาแจกกาแฟ โอ้ ดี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 ครับ เยอะเยอะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะครับ รวมเลยนะครับ มาแจกกาแฟคุณประสงค์ สวัสดีครับพี่ตุ้ยนะครับ
กล้องเห็นไหมล่ะกล้องเห็น
สวัสดีค่ะ พี่เขาพี่เต๋าเขาเข้ามาแจกกาแฟนะคะ ทุกท่านเนาะ จิบกาแฟไปด้วยนะคะ ดูเอ่อ การตัดต้นมะพร้าวตัดแต่งต้นมะพร้าวที่วัดนะคะ ตอนนี้เนาะ หลังจากเราลงกระเบื้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ เราก็มาดูแลนะคะ ต้นมะพร้าวให้กับทางวัดนะคะ ว่าคิดว่าจะเอาลงนะ แต่ว่าไม่น่าจะ ได้วันนี้นะคะ เลิฟยี่สิบแปดครับ จากพี่ประสงค์นะคะ ขอบคุณค่ะ ก็แค่จะเอากิ่งกิ่งแล้วก็ลูกแห้งเนาะ ลูกแห้งลงมาก่อน เพราะว่าร่วงลงมาบางทีก็ อาจโดนพระนะคะ โดนหลังคานะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กับพี่ตุ้ยนะครับ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่ตุ้ย ขอบคุณครับ คุณประสงค์ ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณตานะคะ จากคุณประสงค์นะคะ ประสงค์เออเชิบเชิบเชิบโอ้โห
โอ้โหวิ่งขาไป ในพระกุฏิอย่าดับเด้อลุงไง
โอ้โหลีลาจังเลย ลุงมีลูกอ่อนกินเนื้อได้ไหม
อันนี้มันอ่อนโพด เนื้อจะยังไม่มี
เหรอลองลองผ่าดูดิองอาจ
ดูหัวมันรู้เลยเนี่ยหัวมันขาวจ้อย
ลองผ่าดูลองผ่าดูไม่เชื่อไม่เชื่อ <chuckles> เอาเร็วๆดินี่มีดมีดลุงมีไหมเนี่ยนี่เล็กนี่
จะล่อแล้วผ่ากิน
<chuckles>
มันไม่มีมีดมีดอยู่ไหนเนี่ยไปถามพระบิน
สวัสดีครับน้องข้าวหอมสวัสดีครับพี่มาดามเมืองโพสวัสดีครับน้องพันธุ์นะคะจากคุณประสงค์
ฮะ ฮะ
ยกหมอมา
เอาลงเลยครับวางไม่มีใครอยู่ในร้านเอาลงเลย
มออะไร เอามาไหมอะ
ฮะ บึ้ม
เบียง
บุย
ไปยกมาเดี๋ยวจะเอาไปใส่ฮะ บอกไงล่ะมันมีมาม่ามีอะไรอยู่ไหน
พี่ต้องผมผ่าไหมนี่
อ๋อฮะ
ต้องผมผ่า
แต่แล้วเอาคุมเอาอะไร
เออเลย
เฮ้ย นี่อ่อน
หางานอีกแล้วนี่จะไปแล้วใช่ไหมคะบีมหรือยังไง
อีกสักพักนึงก็ได้
ชั่วโมงนึงมั้ง
สวัสดีครับคุณจรานสวัสดีครับศิลปิน ดาว
ส่งไปแล้วนะ
ถ่ายรูปที
ฮะ
ก็ถ่ายอยู่นี่ไง ลุงได้ ไปถึงต่างประเทศเลยนะเนี่ย
แชปแชปเออ